สวัสดีจ้า มื้อนี้ก็มาพบกับแพทอีกแล้วเนาะจ้า มื้อนี้แพทจะพามาเบิ่งต้นลำไยเนาะค่ะ ก็คือมาเบิ่งเทิงลูกลำไยนำเนาะจ้า พอดีว่ามี อ่า บางท่านนะคะ ที่เพิ่นบอกว่าเพิ่นปลูกลำไยแล้ว หลายปีแล้วก็บ่มีผลบ่มีลูกลำไยให้เลยนะคะ เป็นเพราะหยังเนาะค่ะ ก็คือ เบื้องต้นแพทถามเพิ่นว่าเพิ่นได้รดน้ำบ่ เพิ่นบอกว่าบ่ค่อยได้รดน้ำ ก็เลยจะแนะนำว่าให้เปิดน้ำน่ะค่ะ รดมื้อละครั้ง ก็คือแพทเปิดน้ำไว้นี่ก็มื้อละครั้ง ครั้งละชั่วโมงเลยเด้อค่ะ เปิดไว้ช่วงฤดูที่จะมีลำ อ่า มีลูกลำไยเนี่ยล่ะค่ะ ฤดูของเขาเนาะค่ะ เราก็ต้องเปิดน้ำใส่ต้นเขาไว้เลยค่ะ ให้โล่งๆเลยค่ะ อ่า ต้นนี้อายุได้สองปี สองปีกับอีกเจ็ด ประมาณเจ็ดเดือนน่ะค่ะ จะเข้าเริ่มเข้าปีที่สามแล้วค่ะ แต่ว่าก็เพิ่งเป็นปีแรกเด้อค่ะ เพิ่งมีลูกลำไยปีแรกเนาะจ้า มีสองต้นค่ะ อีกต้นหนึ่งจะอยู่ฝั่ง ฝั่ง อ่า ทางเถียงนาน้อยค่ะ แต่ว่าต้นนั้นโดนพายุครึ่งหนึ่งขาดไปเลยค่ะ อันนี้ต้นนี้ก็หาไม้มาค้ำไว้อยู่ค่ะ เนี่ยค่ะกำลังออกเป็นลูกเล็กๆเนี่ยค่ะ อีกสัก เดี๋ยวรอเบิ่งว่าเวลาเขาโตเต็มที่เนาะค่ะ จะลูกใหญ่ขนาดไหนเนาะค่ะ ดกอยู่ค่ะ ถือว่าเป็นปีแรกก็ดกดีอยู่ค่ะ นี่แพทจะพามาเบิ่งอ้อมๆเลยเด้อค่ะ อันนี้มีต้นบักนาวอยู่ข้างนำค่ะ บักนาวปลูกได้ปีกว่า เนี่ยค่ะ ถือว่าดกอยู่ ก็พยายามก็คือให้น้ำแล้วก็อยู่นี่จะช่วงที่ว่าเขาเป็นมีผลเนาะค่ะ ออกผลเริ่มผลเล็กๆกว่านี้น่ะค่ะ เนี่ยค่ะ ประมาณเท่านี้ก็คือเริ่มให้ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอเลยเด้อค่ะ คือแพทบ่ได้เป็นปลูกอินทรีย์เต็มตัวนะคะ แพทยังเป็นใช้เค อ่า เป็นปุ๋ยเคมีอยู่ค่ะ แพทก็ใช้ปุ๋ยเคมี ใช้อินทรีย์บ้าง ยังบ่ทันได้เป็นอินทรีย์ทั้งหมดเนาะค่ะ ก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอน่ะค่ะ สูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าจ้ะ เนี่ยค่ะ เพื่อเพิ่มความหวานแล้วก็เพิ่มให้เขามีผลผลิต ลูกก็จะโตแล้วก็ อ่า ผลดกนำเด้อค่ะ เนี่ยค่ะ ได้สองปีเจ็ดเดือนเนาะค่ะ ก็ถือว่าให้ลูกได้เร็วขึ้นอยู่ค่ะ ที่สำคัญก็คือต้องน้ำต้องเพียงพอค่ะ แล้วก็ให้ปะ ให้ปุ๋ยสม่ำเสมอเนาะค่ะ ก็จะมีปุ๋ยคอกแล้วก็มีปุ๋ยโบกาชิ แพทจะให้เดือนละครั้ง แต่ว่าช่วงที่เนี่ยค่ะเริ่มมีลูกนะคะ เราก็เปลี่ยนมาใส่ปุ๋ยสูตรสิบห้า สูตรเสมอนี่ล่ะค่ะ ผู้ใดที่ปลูกแล้วยังบ่ทันได้เป็นมีผลผลิตเนาะค่ะ ก็ลอง อ่า เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อค่ะ พยายามปล่อยน้ำก็คือให้น้ำโล่งๆบริเวณพื้นผิวเขาเลยน่ะค่ะ พื้น พื้นดินน่ะค่ะ ผิวดินน่ะค่ะ ให้ ให้โล่งเลยจ้ะ ก็จะช่วยได้เยอะเลยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็เป็นกำลังใจให้แพทเด้อค่ะ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน และเป็นกำลังใจให้แพทในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ